ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์
ไม่ยังอีกเลยนี่
จะมานี่ก็ดู
ไม่ยัง
ยิ่งให้เจ้าไปเปลี่ยนยางนอกนี่จะเปลี่ยนมาหรือยัง
ไอ้ไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
เออ
ไปมาจังไหนยังคือเก่าอยู่นี่
แต่ตัวว่าทั้งไหนท่าน
บอกว่าให้เจ้าไปเปลี่ยนยางนอก
เออไอ้ไปถามร้านเขาแล้วเขาว่ายางนอกบ่มี มีแต่ยางไทย
ยางนอกบ่มี
แมน
มีแต่ยางไทย
แมน
จะเลยไม่ได้เปลี่ยน
เออบ่ได้เปลี่ยนแล้ว
โอ้ยเถ่าขาเอ้ย เนี่ยมันโง่คักเนาะ
จะเฮ็ดตามคำสั่งปานนั้นตัว
โอ้ย
แม่แม่แม่
อะไรล่ะเชียร์
ขอถามอะไรหน่อย
ถามอะไรอะ
ทำไมเสื้อผ้าขาวสะอาดจัง แม่ใช้อะไรซัก
อยากรู้ว่าแม่ใช้อะไรซักบอก
ใช่
นู่น
อ้าวพ่อ อ้าวพ่อ
โอ้ยเปิดเบิ่งข่าวก็มีแต่ข่าวดาราเลิกกันแม่วิทย์
โอ้ยเขาก็มีเหตุผลของเขาละเขาเลือกกันก็ได้
เอาสันนั่นถามแน่สันนะ เป็นยังเจ้าจังเลิกกันกับ แฟนเก่าเจ้า
อ้าวเราเป็นยังตัวครึ่งหัวมีแฟนเก่า
เออฮู้ละกันนา
ว่า เขาเป็นผู้หญิงกลางคืน
เขาเป็นผู้หญิงกลางคืน
แม่น
ซ้ำนี่นะจะรับบ่ได้
โอ้ยรับบ่ได้ดอก
โอ้ยบ่มีเหตุผลโพด
เป็นยังไงสิว่ามีเหตุผล
เอาอิหยังเหตุผลเจ้า
กลางเว้นมันเป็นผู้ชาย
กลางเว้นเป็นผู้ชาย
แม่น
เย้ย มักไหมปลาเดียวกันตัวนี่
พ่อพ่อพ่อ
อะไรละไปชา
หนูขอถามอะไรหน่อย
แม่ยังอีละบาดนี่
ระหว่างเงินกับแม่พ่อเลือกอะไร
ระหว่างเงินกับแม่พ่อเลือกอะไร
ใช่
พ่อก็เลือก แม่มึงนะ
อ่าทำไมถึงเลือกแม่ล่ะ
ก็เงินก็อยู่กับแม่มึงเนี่ย
<laughs> เงินอยู่กับแม่
เฮ้ย หาตัวเลยกูหัวแตกเยอะ แม่ค้าแม่ค้า
จ้า
ขายก๋วยเตี๋ยวป่ะครับนี่
จ้า
โอ้ยมีเส้นอย่างแน่นอน
นี่เส้นเล็กเส้นมีเส้นใหญ่จ้า
โอ้โอ้มีเส้นลวดวะ
เส้นลวดติ
แม่น
ไปไกลๆเลยพงตายติ เออเนาะ
วิทย์วิทย์
แม่ยังไงล่ะบ้านี้
ยิงถามแน่
อีหยัง
คนเฮานี่ก่อนสิแต่งงานนี่เป็นหยังต้องหามือดีๆ
อ้าวตัวบ่ฮู้อีหลีนะ
อืมบ่รู้แล้วเนาะ
เอ้าคนเฮาเนาะก่อนสิแต่งงานก็ต้องหามือดีๆก่อนล่ะเนาะ หลังจากสิแต่งงานก็มือดีๆก็สิบ่มีแล้ว
หลังจากแต่งงานมือดีๆสิบ่มีแล้ว
แม่น คือกูนี่
ไปวิทย์เฮากินอิ่มแล้ว
กินเหรอกินเหรอปะปะกินต่อไปตัว
เจ้าสิไปไสละอ้าย
ฮะ
เจ้าสิไปไสล่ะ
เอากินอิ่มแล้วกลับตัว
เฮ้ยเจ้าคือบ่จ่ายเงินข่อย
เอากินแล้วต้องจ่ายน้ำติ
โอ้ไผสิให้เจ้ากินฟรี
บอกว่าค่อยๆจำค่อยๆจำไปยังเลยนี่ ห่วย บอกว่าค่อยๆนะ เอาห้าหน่อยไหม
พ่อพ่อ
ไม่ยังไงล่ะ
หนูขอตังค์ไปโรงเรียนหน่อย
โอ้ยบ่มีร้อยไปขอน้ำแม่ผุนน้ำเฮือนผุน
ไม่เอาจะเอากับพ่อ
เอาก็พอจังได้พอบ่มีหัวเบียกับแม่ผมไป
ถ้าพ่อไม่ให้หนูจะบอกแม่
บอกเรื่องหยัง
เมื่อวานนี้พ่อคุยกับใครที่ตลาด
เอา ตัวเห็นบ่ไปชา
ใช่พ่อเอามาเลยเอามาเลย
เอาเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งร้อย
ร้อยหนึ่งตัวอย่าบอกแม่ตัวเด้อ เอาเอาเอาไปอุ้ยจังเงินเงี้ยไปไปไป
รู้เป็นยังกัน
บ่บ่บ่มีหยังดอกเอาเงินให้ลูกไปโรงเรียนไปไป
ยายกูรู้นะว่ามีความลับกัน ทักด้วยบักแหง
เชียร์เชียร์
จ๋า
จะไปไหนนี่
ไปหาผู้บ่าว
โอ้ยอย่าถาม
มัดคำสิบอกเลยกู
เอาเด็กน้อยไปใส่กันเมื่อนอ แม่มีของมาฝาก เชื่อ
จ้า
มาลูก
ขอบคุณจ้าเย่
อ่า ใบชา
จ๋า
มาลูก อ่าของชอบหนูเลย
เย่ขอบคุณค่ะ
เอา จะมาอย่างไรวิน
เอามาของฝากขึ้นอีกหน่อยเลยเนาะเอามามีหยัง
มาของฝาก
เออมีหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอานี่
เอามีหยังอ่ะ
แป้งซักผ้าเขาแป๊บ
คือมันเป็นสักฝากคือมันน่ากิน
เอานี่ละเจ้าไปซักผ้าล้างบ้าน
โอ้
เดี๋ยวก่อน
ยังอีกเหรอ
นั่นไร
เอา
รองน้ำไปล้างถ้วยน้ำให้แล้ว
ทางถ้วยพร้อม
แม่นไป
เอาอีกแล้วกูหามเลย นี่แหละครับ วันหยุดของครอบครัวผมนะครับเป็นความสุขสนุกสนานนั่นสิล่ะแต่ว่ากับข้ายุลูกผมกับใบชากะ ก็เป็นเด็กหน่อยที่ใส่ง่ายๆนะครับผมคันนี้ก็ล่างรถที่แล้วหัวตะแล้วนะครับ เอาใบชาใบชา
อะไรพ่อ
ตักน้ำไหมพอกินนะลูก
พ่ออยากกินพ่อก็มาตักเองสิ
นี่ครับเด็กหน่อยอย่าไปซ้ำนะครับ กินเองก็ได้
ไอวิทย์ไอวิทย์
มีไงล่ะ
เจ้าล้างถ้วยแล้วหรือยังนี่
บอแล้วท่านแล้วได้เนี่ย
มันคือล้างซ่าแท้ เอานี่ ล้างถ้วยล้างจานแล้วอย่าลืมไปซักผ้าน้ำ วางมาแนมหนาอีก